ฉางอาน เขย่าตลาดรถไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เปิดตัวแบรนด์ส่งรถโมเดลใหม่ลงสนาม Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ฉางอาน ออโตโมบิล ก้าวสู่วงการยานยนต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอย่างยิ่งใหญ่ ล่าสุดจัดงานแถลงข่าวเปิดแบรนด์ฉางอาน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร เตรียมส่งรถรุ่นต่างๆ เข้ามาเขย่าวงการยานยนต์ไฟฟ้าไทย และการทำตลาดในไทย นับเป็นก้าวสำคัญของฉางอาน สำหรับเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ยานยนต์ไทย รวมถึงเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของฉางอาน ที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านยนตรกรรมอัจฉริยะ และการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระดับสากล สำหรับฉางอาน ออโตโมบิล คือหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของจีน มีสำนักงานใหญ่และฐานการผลิตหลักอยู่ที่เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน สร้างสถิติการขายสูงสุดในรอบ ห้า ปี ผ่านการส่งมอบรถยนต์กว่า สอง ล้านคันทั่วโลกในปี สองห้าหกห้า ล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ ฉางอานได้วางศิลาฤกษ์สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ณ จังหวัดระยอง เป้าหมายเพื่อผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา จำหน่ายในประเทศไทยและส่งออกทั่วโลก เพื่อสร้างความตื่นเต้นยิ่งขึ้นให้กับการบุกตลาดยานยนต์ไฟฟ้าไทยในครั้งนี้ ฉางอาน ออโตโมบิล ได้เผยโฉมยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองรุ่นแรก คือ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ภายในงาน พร้อมนำเสนอการออกแบบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยให้ผู้ร่วมงานได้รับชมก่อนการเปิดตัว และประกาศราคาอย่างเป็นทางการในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ เพื่อส่งมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Deepal แอล ศูนย์ เซเว่น เป็นรถฟาสต์แบ็กไฟฟ้า โดดเด่นด้วยการออกแบบภายในและภายนอก ที่พิถีพิถันจากการรังสรรค์ของทีมงานดีไซน์ระดับโลก พร้อมกันนี้ ฉางอานยังนำเสนอ Deepal เอส ศูนย์ เซเว่น รถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้า ห้า ที่นั่ง ที่สะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ผ่านการผสมผสานเทคโนโลยีการขับขี่ที่ล้ำสมัยเข้ากับการออกแบบที่เรียบหรู นอกจากการเปิดตัวรถยนต์จากแบรนด์ Deepal แล้ว ภายในงานยังมีนิทรรศการยานยนต์รุ่นต่างๆ อาทิ Avatr สิบเอ็ด และ Avatr สิบสอง รวมถึง เอ ศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ เจ็ด และ คิว ศูนย์ ห้า โดยรถแต่ละรุ่นที่นำมาจัดแสดงได้รับการพัฒนาขึ้นตามความก้าวหน้าของโลกดิจิทัลและเทคโนโลยีอัจฉริยะ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับชีวิตของผู้ใช้งานเป็นที่ตั้ง พบกับยานยนต์ฉางอานในรุ่นต่างๆ ที่มาพร้อมกับความล้ำสมัยเหนือจินตนาการได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม หรือมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ณ Challenger Hall เมืองทองธานี และพบกันนะคะ